มาแต่งมาขอก็ได้ติ
ได้
ได้เนาะ
เพราะว่าพ่อจมอยู่ใหญ่ปานนี้ยังบ่เอาผัว
นะ เอ
โอ้
ยทุกคนเล้ยเนาะ
แม่นๆเด้
เอาพอเฒ่าถามหาลูกเขยแล้วเด้อเพิ่นว่าเด้อ ฝ่าวได้ฝ่าวได้
เพิ่นอยากได้ลูกเขยเนาะอยากได้คนช่วยงานพี่น้องเอ้ย
แม่น ก็ไอ้ต้นเพิ่นอยู่ได้ แต่เฮ็ดจั่งได้
เพิ่น
ก็สิแม่นคือน้องว่าถ้าว่า ทาง ผู้สาวนี่อายุหลายๆหรือว่าอายุ18 19ปีขึ้นไปนี่ ผู้บ่าวจังมาดินกันยากบ่เว้ย
แต่ว่าแบบถ้าเป็นแบบผู้บ่าวรุ่นน้อยนี่ก็บ่อยากลมปานใดเนาะ
แม่นเพราะว่าบ่มักรุ่นน้อง
เอออยาก
ลมบ่อยๆพี่น้องเอ้ยตูบน้อยค่อยหักอยู่เลย สบายดีอีกเทื่อนึงเด้อพี่น้องเอ้ยหลังจากที่ว่าถามน้องเมื่อแล้วก็มาสิมาต่อใส่น้องสาวเสื้อดำอีกผู้หนึงบ่ฮู้ว่าชื่อแนวใดชื่อแนวใดเนาะ
ชื่อซิว
สาวซิวเนาะปลาซิวนี่บ่ <laughs> สาวซิวพี่น้องเอ้ยน้องสาวซิวอายุจักปีแล้วน้องซิว
อายุ18
ป้าสาวบ้านนี่มีแต่อายุ18ปีพี่น้องเอ้ยผู้สาวเฒ่าเนาะ แม่นบ่
แม่นเฒ่าข้างบ้าน
เฒ่าข้างบ้าน พี่น้องเอ้ย แต่ละคืนมีบ่คนมาเล่นนำ
บ่มี
บ่มีเลย
แม่น
ป้าย่านเฒ่าข้างบ้านนี่เด้อบาดนี่เด้อ
และอายุ18ปีนี่เขาเจ้าคือมักแบบเว้าว่าผู้สาวเฒ่าข้างบ้านเนาะ มันบ่มีผู้ใดมาลมเลยบ่กลางคืนบ่มีผู้บ่าวมาหาเลยบ่
บ่มี
แล้วแบบ
ก็
ทักคุยกันในเฟซเด้ซะทักคุยกันในเฟซก็บ่มีบ่
จักสิว่าจังได๋เนาะบ่ก่อนเนาะ บ่มีเลย
ว้า
แต่ละคืนมีแต่เบิ่งหนังแล้วก็นอน
เบิ่งหนังสั้นหนังหยังได้ก็นอนเนาะ
อืม
แม่น
เออๆๆ
โอ้พี่น้องเอ้ยคิดว่าแบบมีคนรู้จักในฟองในเฟซแบบเฮาทักเฮาล่มเด่นหยังบ่มีเนาะ
อืม
แสดงว่า Facebook บ่มีไผจองเลยนี่เนาะ
แม่น
ว้าเธอพี่น้องเอ้ย
Facebook ว่างอยู่
Facebook บางคือใจ
Facebook ว่างแต่ว่าใจน่ะบ่ว่างติ
ว่าง
ว่างว่าซั่น
อืม
ต้องการผู้บ่าวอยู่เพิ่นว่าเนาะทุกคนเนาะ มักผู้บ่าวแบบใดสเปคของเจ้า
สเปกรุ่นอ้าย
ดูนายเป็นคน
รุ่นอ้ายเนาะรุ่น
โตดำเอ้ยบ่แม่นตุ้ยสูงหรือว่าคนจอย
คนสูงๆจ่อย
สูงๆจอยๆเนาะ
สูงๆจ่อยๆเนาะ
แต่ว่าเป็นรุ่นอ้าย
ๆแม่น
อายุจักปีขึ้นไป
ประมาณ21นี่แหละ
21หาจักปี
ประมาณ21หา 500ปีบ่
<laughs>
21หาประมาณ50 60นี่ได้อยู่บ่
ได้
ได้อยู่เนาะ
ได้เนาะ
โดย
ก็คือได้อยู่ทุกคน
มีบ่ในบ้านซุมน้องแบบเขาได้ผัวที่อายุหลายกว่านะมีบ่
มี
มีเนาะ
อืม
แม่น
จักปี
ประมาณ ประมาณ 30นี่
ประมาณเอา
ผัวเรา 30ปี
อืม
แม่น
เราหลังจากปีเมียเรา
แล้วเมีย ลาว30ไผ30ที่แท้
เมียหรือผัว30
ผัว
ผัว
เมีย
เมีย
เมียประมาณ20ปลายนี่แหละ 25
เออ
พี่น้องเอ้ยก็ถือว่าห่างกันอยู่เนาะ
อืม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 
มีแต่นางสัน
มีแต่เมียหนึ่งเบิดบ่มีเมียสองบ่ในบ้านนี่
บ่มี
บ่มีเนาะอ๋อพี่น้องเอ้ย
โอ้ย อนาคตบางทีคอยสิมีเมียสอง
<laughs> เออ
แจ้งทางมาสิ
หนึ่งคนก็บ่รอดแล้ว
ทาง
สิเอาสองคนได้จังได้ทุกคนเนาะ
แม่นพี่น้องเอ้ยเศรษฐกิจซุมื้อนี่
อืมและ
คันว่าหังบ่มีนี่เขาเจ้าส่วนหลายเขาเจ้ามักเอาเมียสองในแถวเขตชนบทแม่นบ่น้องยิว
จักเขาคุยแบบใดเนาะเขาไปจีบแบบใดจึงได้
แม่น
บ่ฮู้ว่าเขามีวิชาอิหยังบ่
เมียสองคนเนาะ แล้วไปขอนำเขาได้เนาะ
เมียสองส่วนหลายเขาอยู่นำกันนี่แหละบ่โกยส่วนหลายน่ะ
<laughs> แม่น
แต่ว่าคือว่าแหละคันว่าเลี้ยงกันกลุ่มก็เอาได้พี่น้องเอ้ยแต่ว่ามันก็บ่อยากคักปานใด น้องอยากได้แบบ ผัวมีเมียสองคนบ่หรือผัวมีเมียคนเดียว
คนเดียว
<laughs> บ่มักอันนี้เนาะบ่มักแบ่งให้ไผเนาะ
แม่น
พี่น้องเอ้ย
บ่อยากให้ญาติกัน
ถ้าฮักก็ฮักแต่น้องคนเดียวแฮ่งอากาศหนาวๆแนวนี้โอ้เนาะสิไปญาดกันกอดอยู่บ่ได้เด้พี่น้องเอ้ย
<laughs> ผิดกันย้อนได้อากาศหนาวได้เนาะ หนาวแท้ได้ทุกคนเลยเนาะ
<laughs>
แม่น
อากาศซุมื้อนี้นะโคตรหนาวเลยเนาะ
ฟังแต่เสียงลมพี่น้องเอ้ย
ลมเย็นขนาด
ซื้อใน Facebook เนาะ
ซิวๆตัวภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษ
ซิ วๆเนาะ ซิวๆ <laughs> ภาษาอังกฤษพี่น้องเอ้ย
เป็นภาษาอังกฤษ ถ้าหากว่าไผที่ค้นหาบ่เห็นแล้วก็ทักมาได้เนาะ ทักมาทางทีมงานได้เดี๋ยวจะส่งไปให้
แต่ว่าบ้านน้องนี่บ่คักแนวหนึ่งคือสัญญาณเนาะ
แม่น
สัญญาณบ่มีพี่น้องเอ้ยสัญญาณแบบลมพัดหั้นนะ
อืม
บาดมีบาดบ่ ส่วนหลายก็สิบ่มีปกติถ้าว่าดินโทรศัพท์แท้แม่นไปดินอยู่นอกพุ่นเนาะ
แม่น
อ๋อ ในบ้านบ่มีบ่ซั่นแบบจุดผู้บ่าวผู้สาวเขาเจ้าไปดินโทรศัพท์หั้นนะ
บ่มี
บ่มีเนาะ
มีแต่แคมทางอยู่นี่แหละเขาลิน
เออสัญญาณมันแห้งแน่พี่น้องเอ้ยแคมทาง สงสัยสัญญาณมาตามทางบ่จังบ่โกย
อืม
จังส่วนหลาย
น่าจะแม่นแหละ
แสดงว่ายามแลงๆหรือว่ายามกลางคืนนี่ล่อๆแถวนี้ผู้บ่าวผู้สาวเต็มเลยเนาะยามกลางคืนเนาะ
ก็บ่ได้หลายปานใดมีแต่ผู้ชายไปลินส่วนหลายผู้สาวเขาบ่ได้ออก
อ๋อเป็นหยังเขาหนาว
อืม
แม่น
อืมนี่เนาะ
<laughs> เออพี่น้องเอ้ย
คิดว่ามีผู้สาวนั่งแต่แคมทางน่ะหลายคอยสิเลาะอยู่กลางคืนนะ
ล้อก็พอมีอยู่บ่โกย
มีแต่ผู้ชาย
<laughs> มีอยู่ดอกแต่ว่าบ่หลายเนาะ
แม่น
สองสามคนน่ะได้อยู่
Facebook เพิ่นแม่นชื่อซิวๆพี่น้องเป็นภาษาอังกฤษ ก็ลองค้นเบิ่งเนาะบ่โกยเนาะ
แม่น
หลังจากถ่ายคลิปแล้วเราก็สิขอเฟซน้องไว้อยู่บางเทื่อมี FC เพิ่นอยากได้เฟซแล้วเราจั่งส่งให้มันจั่งง่ายส่วนหลายพี่น้องเอ้ย ถ้าค้นหาเองบางเทื่อก็จักผู้ใด บางเทื่อมันก็หลายชื่อเนาะบ่โกยเนาะ
แม่นซื้อคือกันก็มี คนหาบ่เห็นก็มีเนาะ
น้องนอนอยู่ไสเดี๋ยวนี้
นอนอยู่เรือนเอง
นอนอยู่เรือนตัวเองทางใดเรือนน้อง
แม่น เรือนข้อยอยู่เทิงพู้น
เอออยู่ทางเทิงพุ่นเนาะไปทางนั้นพี่น้องเอ้ย
แม่น
เพราะทางออกแต่เมื่อ
อยู่เทิงกกไม้บ่ <laughs>
ซุมน้องคือกันกับน้องเมอ
เอื้อยน้องกันแม่นแต่ข้อยเป็นเอื้อยเลาเป็นน้อง
เป็นพี่น้องกัน อ๋อ
เป็นเอื้อยจังได๋ก็ว่าอายุ18ปีส่ำกัน
ข่อย17นี่แล้วแต่ว่าผิด
<laughs>
เรา18เราเป็นเพื่อน
17 สิเข้า18เนาะมื้ออันนี้ 10 18สิฮอด20สิฮอด
สิเข้า 18แล้วเนาะ
ยอด 19
19 เออแม่นนะพี่น้องประมาณนั้น
อืม
แต่เป็นลูกเอื้อยลูกน้องกันเนาะ
แม่น
น่าจะลื่นกันประมาณเดือนหนึงนี่แหละ
อืมความงามแบบงามคือกันเด้งามส่ำกัน
บ่น้องงามกว่า
น้องงามกว่า
น้องงามกว่าว่าซั่น
แน่นอนนะ
<laughs> สุหมายว่า
คิดว่าเอ้
งาม
ซ้ำกันได้สุหมายว่า
ยงามกว่า
งามงามงาม
จังแล้วให้ FC เพิ่นตัดสินใจเบิ่งพี่น้องเอ้ยระหว่างน้องเมอกับ น้องซิวผู้ใดงามกว่ากันพี่น้องเอ้ย
อยาก
สามารถคอมเมนต์มาได้เด้อ
จีบคนใดก็จีบได้เนาะ จีบได้อยู่
ใจวางเบิดสองเนาะ
แม่น
แต่ว่าจีบเบิดซองบ่ได้เด้สิจีบแบบ
อืม
เอาเบิดทั้งสองคน ผู้ชายผู้เดียวบ่ได้เด้บ่เอาเด้อเพิ่นว่า
เพิ่นบ่มักเนาะ
อืม
เออพี่น้องเอ้ย
แบ่งกัน
ซุมน้องอยู่เรือนน่ะจักคนในเรือนน้อง
เพื่อนข้อยมีเจ็ดคน
เจ็ด
แม่น
ว้าหลายเติบเนาะ น้องเป็นลูกคนที่เท่าใด
ลูกกก
ลูกกก
แม่น
ว้าลูกสาวกกพี่น้องเอ้ย
อ๋อ
ลูกสาวกก18ปีก็ถือว่า
เด็กแกดา
ผู้น้อยนี่ประมาณจักปีผู้น้อยสุด
ผู้น้อยสุดประมาณปีหนึ่ง
ปีหนึ่งปีหนึ่งเนาะโอ
ตลกเลย้
แสดงว่ายังมีน้องน้อยๆอยู่พี่น้องเอ้ย
อืม
แต่เป็นแม่เลี้ยงบ่แม่นแม่แท้ๆข้อย
เด้ตะปูตะปูว่าหยังนี่
เจ๊แหกะปะ
อ๋อ
เออ
งอ
แม่เลี้ยงเอาแสดงว่า ซ้ำได้ฉันแล้วที่ว่าพ่อแม่ของ น้องนั่นอะไรลูกนะจักคน
น้องแท้ๆข้อยนั้นสองคนมีแต่ผู้ชาย
สองคน
ปะแล้ว
อ๋อแสดงว่าเป็นได้ฉันแม่น้องนะ
แม่ข้อยตาย
เพิ่นเสียบ่หรือว่าอันนี้
แม่นเสีย
อย่าว่าได้เสียไปใส่หาย <laughs> หาบ่เห็นเลย
เออพี่น้องเอ้ย
<laughs> เอาหยอกเพิ่นจักหน่อยเนาะ
เสียละเสียชีวิตแกเสีย
และพ่อของน้องมาเอาแม่ใหม่นี่เพิ่นได้ลูกอีกสามคนบ่
อืม
เพิ่นได้ลูกสองคน
สอง
แม่น
พอเข้าใจอยู่พี่น้องเอ้ย
คือแม่แท้ๆเสียไปโดนแล้ว ตั้งแต่เจ้าจักปี ยังแต่ตั้งแต่เจ้าจักปี
ตั้งแต่ประมาณ12 ปีนี่แหละ
12 เออก็เข้าโรงเรียนนะพี่น้องเอ้ย
อืม ยังน้อย จะได้เข้าโรงเรียนอยู่บ่
เข้าอยู่แต่ก็เอา
เขา
อืม
เข้าฮอดปใด
อ่านได้เขียนเป็นอยู่ติ
<laughs> เข้าห้องป.2แล้วก็ออกไปเฮ็ดเวียก
เออ ออกไปเฮ็ดเวียก
ค่ะ
เฮ็ดเวียกหาเงิน
เฮ็ดเวียกในครอบในครัวนี่บ่
แม่น
เออพี่น้องเอ้ย ขี้คร้านเรียนแน่เนาะบางเทื่อเนาะเรียนไปก็คือว่าแหละ เห็นบ่ส่วนหลายพี่น้องเอ้ยเขาเจ้าเขตชนบทหรือว่าบ่อนใดก็อย่า ส่วนหลายเรียนฮอดแต่ จบป.5 เนาะบ่ก็เนาะ
แม่น
ญ้อนว่าครอบครัวแบบ ขาดเคินทางแรงงานแหน่ขาดเคินทางเงินแหน่คันสิไปเรียนต่อก็บ่มีเงินแหน่สุดแหละออกเฮ็ดเวียกเรือนหรือว่า ไปหาเงินดีกว่าพี่น้องเอ้ย
แม่น
เศรษฐกิจซุมื้อนี้ก็บ่ติไผ
คือกันขนาดเราเองก็คือกัน
เออ <laughs> ซอดไป
<laughs> โดนๆอาจสิมาถ่ายให้ทุกคนได้เบิ่งเทื่อนึงเนาะเรื่องผู้สาวผู้สาวนี่ช่วงนี้บ่ค่อยได้ออกเดินทางดุดอก
อืม
เพราะว่าอากาศก็หนาวแน่ไปไสก็บ่มีคนกอดตลอดก็เลยบ่อยากไปปานใด
นะ <laughs> มีผู้บ่าวมาเด่นอยู่บ่น้องนอนอยู่เฮือนน่ะ
บ่มี
บ่มี
แม่น
เออ ตั้งแต่นี้บ่มีเลยบ่
บ่มี
ป้าพี่น้องเอ้ยเชื่อได้อยู่บ่คนบ่งามๆบ่มีผู้บ่าวมาเด่นนำนี่
แท
อืม้
ตะกี้เขาว่าคันคนงามๆนี่หัวคันไดจนบ่แห้งบ่ได้บ่โกยแม่นบ่จ้ะว่า
แม่นแม่นแม่น
แต่ตอนนี้คือว่าแหละก็สิแม่นคือน้องว่าถ้าว่า ทาง ผู้สาวนี่อายุหลายๆหรือว่าอายุ18 19ปีขึ้นไปนี่ ผู้บ่าวจังมาดินกันยากบ่เว้ย
อืม แต่ว่าแบบถ้าเป็นแบบผู้บ่าวรุ่นน้อยนี่ก็บ่อยากลมปานใดเนาะ
แม่นเพราะว่าบ่มักรุ่นน้อง
เอออยากรู้เหตุผลที่แบบมักรุ่นอ้ายนี่เป็นหยังญ้อนหยัง
อืม
หึ
เขาเจ้าแบบฮู้เวียกฮู้งานบ่
แม่น
ใหญ่แหละเนาะคือสิแบบฮักจริงแน่บ่
น่าจะ ฮักแพงเฮาแหล้วเนาะ
แม่น
บาดเด็กน้อยเด้ซะ
เด็กน้อยเพราะว่าเขายังน้อยเด้เขายังอยากลิ้นอยากกิน
อ๋อ
เอ ออันนี้คือเหตุผลของผู้สาวหลายๆคนที่มักรุ่นอ้าย
แม่นๆแบบคือว่าน้องแบบลักษณะอยากสร้างครอบครัวแล้วแต่ว่าถ้าว่ารุ่นน้องเนี่ยเขายังอยากเล่นอยากหยังอยู่เนาะ
แม่น
อืมพี่น้องเอ้ยแม่นๆอันนี้คือเหตุผลที่ว่าน้อง
บ่ได้หมด
ดีเหตุผลดี
มักบ่าวรุ่นใหญ่หรือว่ามักบ่มักรุ่นน้องนั่นแหละ น้อง
ถ้ารุ่นน้องคือลิ้นกินยังบ่ม่วนเอ้ยยังบ่พอเนาะ
แม่น
<laughs> แม่นบ่ม่วนเด้
เอากันไปก็เข้าไปดินใจเล่นเช้าเนาะยากอีกโอ้พี่น้องเอ้ยดีคือกันการว่าตัดสินใจแหละ มักแต่บ่าวรุ่นใหญ่รุ่นใหญ่ๆเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย
<laughs>
เท่าใดค่าดองน้อง
เอาบ่แพงดอก
บ่แพงบ่
เอาบ่แพงกะมันต้องเว้ามาแหล้วว่าเท่าใดเท่าใดเนาะประมาณเอา
เออ
ประมาณ15-16นี่แหละ
เอ
15 16ว่า
อ 15 16ล้าน
แม่น
บ่ฮอด 30,000ซ้ำ
โธ่พี่น้องเอ้ย
เนาะ
20,000กว่า
20,000เออ
โธ่ ผู้สาวบ้านนี้ค่าดองถูกถูกพี่น้อง
โคตรถูกเด้ทุกคนเลยเนาะ โคตรถูกเด้
อยู่ใกล้ตัวเมืองแต่ค่าดองบ่แพงพี่น้องเอ้ยบ่โก
อืม
ส่วนหลายเขาเจ้าแต่งกันนี่ประมาณเท่าใดค่าดองแถวบ้านนี่
ประมาณ10 ล้านนี่แหละบาง
10
10
คน
ล้านก็มีอีก
ล้านเนาะ
แม่น
กับงัวตัวหนึ่งบ่
อ๋อ
แม่น
พอได้แบบจำเฮียนให้ชาวบ้านกินพี่น้องเอ้ย
อืมๆๆ
ก็ถือว่าโอเคอยู่ ค่าดองก็บ่ได้แพง คนก็โสดงามก็งามอีกบาดนี้
คนก็งาม ดุมันขยันอีกเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนตากแดดตากฝนได้
แล้วบ่ได้ติน้องหูดเขานะ
แล้วแล้ว
ได้หลายอยู่บ่ข้าวปีนี้
บ่ได้หลายส่ำได้แต่หกสอบหนึ่งปีนี้จักสิกินหยัง
ว้า
โอ้
<laughs>
ยเนาะ บ่มีหยัง
ว้าพี่น้องเอ้ยได้ข้าว6สอบข้าวก็ข้าวเปลือกอีกเด้6สอบแม่นบ่
แม่น
ก็สิได้อยู่2สอบหรือ3สอบเนาะคันว่าเป็นข้าวสารนี่ แต่ละปี กุ้มฮอดจักเดือนข้าวไร่ได้จักเดือนได้บ่2เดือน3เดือน
ประมาณนั้นแหละได้อยู่
เฮ็ดแนวใดต่อซั้นสมมุติว่าบ่มีข้าว
ก็ หารับจ้างเขา <laughs> แล้วก็ได้เงินมาซื้อข้าว
เอ อ
ข้าวเป็นโล
หารับจ้างเนาะ
แม่น
แล้วก็มาซื้อข้าวกินพี่น้องเอ้ยส่วนหลายสิแบบนั้นแหละ คือเราถามน้องเมอเบิ่งหนึ่งก็คล้ายๆกัน
อืมๆ
เขาให้10สอบ20สอบโอ้มันบ่กุ้มเนาะพี่น้องระดับประมาณ70 80หรือ100พุ่นเนาะ
แม่น
จังกุ้มกินเบิดปีนะ
คนในเฮือนบัดหลายเนาะ
อืม
ได้เฮ็ดให้คุ้ม
มันต้นได้ซุมน้องเฮ็ดอยู่บ่
กิน
เฮ็ดอยู่
ปีหนึงเนี่ยขายหลายๆปานใดจักละ
ได้ประมาณ7 ล้านนี่แหละ
อืม 6-7 ล้านพี่น้องเอ้ย
ได้บ่หลาย
ปีละเท่าใด9,000 10,000นี่แหละ เพื่อค่านั้นค่านี้แน่ก็ซื้อข้าวบางเทื่อก็บ่กุ้มนะพี่น้องเอ้ยส่วนหลายหลักๆเอาแนวใดก็สู้ต่อไป
เป็นกำลังเจอฮะ
<laughs> อืม
<laughs> เป็นกำลังเจอเฮอ และแบบ ในครอบครัวนี่แบบในตอนนี้นะมีหยังที่แบบยังต้องการยังขาดเคินที่สุดบ่ยังที่อยากได้อยู่บ่ บ่ว่าจะ
ในความฝัน
แม่นความฝัน
เออในความคิดหรือว่าความฝันน้องหั้นนะ
บ่ว่าอยากได้ผู้บ่าวเด้อ
ในความฝันของตัวเองอยากได้เรือนหลังหนึ่ง
อืม
อยากได้เรือนเนาะ
ได้เฮือน
แม่น
เป็นจั่งใดเรือนหลังอันนั้นน่ะเป็นจั่งใดมันเก่าบ่หรือว่ามันเป็นแบบใด
มันเก่าโพด กับมันยังบ่แล้วแน่เอาสังกะสีไปอันนั้นมุงกัน
อืม
แอมนี่บ่
แม่
อ๋อ
สังกะสีเอาแอมผ้าเฮือนนี่
อืม
แอมข้างนี่เนาะ
แม่น
โอ้
มันบ่แล้วแสดงว่าอยากได้ไม้แป้นบ่หรือจั่งใด
แม่น
อืมพี่น้องเอ้ย
ก็คือความฝันของเพิ่นก็คืออยากได้เฮือนหลังหนึงแต่ว่าถ้าเป็นไปได้ถ้ามี
ผู้ซอยเนาะ
FC อยาก support อยากซอยหยังก็ ซื้อไม้แป้นมาแอมข้างนี่ก็ได้เนาะ ก็พอได้อยู่
โดย
เพราะว่าไม้แป้นนี่ก็หายากไปทุกคนเลยเนาะ
แม่น
ในเมืองมีขายอยู่บ่
แม่นพี่น้องเอ้ย
บ่มีส่วนหลายเขาเจ้าสั่งในคนเขตอื่นเขตนอก
อยาก ให้เขาไปเลื่อยเนาะ
คนเขตนอกเนาะ
อืม
เลื่อยแล้วมาส่ง พี่น้องเอ้ย
ต้องสั่งให้คนเขตนอกคนที่แบบอยู่ในตามภูตามผานี่แหละ ไปตัดให้ไปเลื่อยให้
แม่น
โอ้ในเรือนซุมน้องนั่นอ้อมสังกะสีเบิดเลยเนาะ
ครึ่งหนึ่งสังกะสีครึ่งหนึ่งแป้น
อ๋อ
ยามร้อนนี่ร้อนเด้เนาะ
แม่น
อยู่บ่ได้เด้พี่น้องเอ้ย อันนี้ว่ายามหนาวแล้วคือสิคล้ายๆหน่อยหนึ่ง
ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวเราสิไป
อ๋อ
เบิ่งเฮือนศาลของเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่นๆถ้า FC เพิ่นสนใจหรือว่าเพิ่นอยากซอยซื้อไม้แป้นก็เราก็สิไปอัปเดตไปเบิ่งให้พี่น้องเอ้ย
แม่น ก็ว่ายังหลายบ่
ยังบ่ได้หลายปานใดยังครึ่งหนึ่ง
บ่หลายปานใด
ทางหลังนั้นแล้วแล้วยังแต่ทางหน้า
อืม
อืม
กับประตู
จักแผ่นน้องแอมสังกะสีน่ะบ่อนประตูน่ะได้บ่
ก็หลายแผ่นอยู่เดะ
ได้บ่20แผ่น
ได้
อ๋อว่าหลายอยู่เนาะ
อืม
สาวแพทย์
พี่น้องเอ้ยถ้าว่าไผอยากซอยก็ ลองลมกับน้องเบิ่งแล้วก็ ลองซอยเบิ่งว่าถ้าซอยได้เนาะบ่คนเนาะ
แม่น
อันนี้เราก็ยังบ่ได้เห็นตัวจริงพี่น้องเอ้ยอันนี้แม่นถ่ายอยู่ทางเรือนของน้องเมอะ เพราะว่าหม้องหนึ่งนี่
แม่นๆๆถ้ามี FC อยากซอยเฮาก็สิพาไปเบิ่งไปอัปเดตนำกัน
บ่ได้ใกล้ติกันน้องนะ
ใกล้อยู่เทิง
อยู่โซนเพิ่นบ่โซนบ้าน
แม่นแต่มันอยู่ใน
อ๋อมีทางเข้าไปเนาะ
อยู่ในหัวใจบ่ <laughs>
ใกล้บ่โรงเรียนน่ะ
บ่ไกลนี่ค่านี่หนึ่ง
นี่นะ ถึงเฮือนคำคัน
ไกลห้านนี่แล้วก็มันมีทางแว
โอ้ทางแวเขา
แม่น
พี่น้องเอ้ยคันว่ามีโอกาสเราก็สิไปเยี่ยมยามเรือนน้องอีก ตอนนี้มาพ้อเพิ่นอยู่เรือนน้องเมอะก็ได้มาถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งก่อน
มาเล่นนำกันตลอดอยู่บ่แต่ละมื้อนะ
ไปเล่นนำไผ
เสมอ
บ่ค่อยได้เล่นเพราะว่าไปเฮ็ดเวียกแต่ละคนก็ไปไผไป
อืม แม่นๆยามค่ำมาก็เมื่อยแหละเนาะ
สิเฮ็ดเวียก
แม่น
อืมๆๆ
ส่วนหลายเห็นบ่พี่น้องส่วนหลายถ้าว่า ผู้เอาผัวไว้ก็ไวอีหลีได้บ่โกย
อา
แต่ว่าถ้าว่าผู้ใดแบบบ่ได้เอาผัวหลังจาก14-15ปีไปแล้วแม่น เขาเจ้าก็จนพี้แหละ18-19ปีพี้แต่บ่รู้ว่าสิได้ผัวตอนใด เพราะว่า
ผัวยังบ่เกิด
<laughs> เพราะว่ากลับมาแต่ไร่แต่สวนก็ค่ำพี่น้องเอ้ย
หนุ่มกดกระยะนาวไปสิ
แล้วก็บ่ได้ลมบ่าวลมหยังก็จักสิว่าจั่งใด คันมีคนลมก็น้องก็ลมอยู่ติ ลมอยู่เนาะ
ลงอยู่
อืม เดี๋ยวก็ลองมีแต่ลองลมเบิ่ง
ลองลมลองคุยเบิ่ง
บางเทื่อ ถูกชะตากันเนาะบางคนเนาะ
แม่น
ถูกใจกันก็สามารถ มาแต่งมาขอก็ได้ติ
ได้
ได้เนาะ
เพราะว่าพ่อจมอยู่ใหญ่ปานนี้ยังบ่เอาผัว
นะ เอ
โอ้
ยทุกคนเอ้ยเนาะ
แม่นๆเด้
เอาพอเฒ่าถามหาลูกเขยแล้วเด้อเพิ่นว่าเด้อ ฟ้าวได้ฟ้าวได้
เพิ่นอยากได้ลูกเขยเนาะอยากได้คนช่วยงานพี่น้องเอ้ย
แม่น ก็ไอ้ต้นเพิ่นอยู่ได้ แต่เฮ็ดจั่งใด
เพิ่น
อืม
เพิ่นเฒ่าแล้วบ่
เฒ่าอยู่
ประมาณ
จักปี
40-50ได้บ่
บ่ว่า15ปี
40
เออประมาณ 40นี่แหละ
ประมาณ 40 40ปลายนี่เนาะ
40ปลายนี่แหละ
40 ปลายในเขตชนบทนี่ถือว่า
อืมพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดเวียกหนักตลอดเนาะ
เฒ่าเด้ทุกคนเนาะเฮ็ดหนักเฮ้ยเฮ็ดเวียกหนักเออ
เฮ็ดเวียกหนัก
แบบว่าคนเฒ่าเนาะ
แม
คนเฮ็ด่เวียก
น
แม่นๆๆหนักเวียกหนักงานพี่น้องเอ้ย
หลายโพด แม่น
เฮ็ดเวียกหลายโพดก็คือแบบว่าเฒ่าเลย
เพราะว่าน้องก็เป็นลูกสาวกก18-19ปีแล้วพี่น้อง และน้องเพิ่นก็ยังน้อยๆอยู่ ก็ส่ำว่าหลังจากพ่อแม่มาก็แม่นน้องได้เป็นเสาหลักครอบครัวเนาะ
แม่น
เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานพี่น้องเอ้ยโอ้
เพิ่นจมตลอดอยากได้ลูกเขยเพิ่นว่า
จั่งได้คนมาช่วยงานอยู่พี่น้อง
ก็ยังบ่มีไผสร้างครอบสร้างครัวเด้
แม่น
แต่มีไผแน่แบบในเรือนที่แบบเป็นผู้สาวแล้วบ่
ยังบ่มีเนาะ
มีแต่ข้อยผู้เดียวน้องข้อยก็ยังน้อย
อืม
อืม
สมพอเพิ่นจึงจมตลอดเนาะ
<laughs>
โอ้ยฟ้าวเด้อทุกคนเอ้ย
เพราะว่า วัยส่ำนี้วัยสามารถแบบเอาผัวได้บ่ค่อยส่วนหลายก็
แม่น
แต่ละเรือนเราเบิ่งผ่านมานี่ก็มีแต่14-15ปีเขาเจ้าเอาผัวหั้นน่ะ
ถ้าแบบสิเอาผัวนี่ก็ในเขตชนบทนี่ สมมุติว่าถ้าหากว่าสาวซิวนี่เอาผัวไปก็สิบ่ได้อยู่เรือนพ่อแม่เพิ่นได้ทุกคนก็สิได้ออกเรือนได้เนาะ
แม่น
อืมไปอยู่นำผัวบ่หรือว่า
ก็สิแบบ อ่า
ไปอยู่
แม่นส่วนหลายแม่นสิไปอยู่นำผัวแล้วก็สิบ่ได้ช่วยเวียกพ่อแม่ปานใดก็สิมาแต่ว่ามันอาจสิโดนๆเทื่อหนึ่งเนาะ
เอ่อ
ก็คือ น่าจะความหมายมันก็คือแบบ พ่อแม่อยากให้เอาผัวนี่คือแบบน่าจะเลี้ยงบ่ไหวเพราะว่าเพิ่นใหญ่เต็มที่แล้วเนาะ
แม่
อืมแบบนั้นเนาะคิดว่าอยากได้
ลูกใหญ่เต็มที่แล้วเด้
เอาผัวแหละเอามาซอยเวียกซอยงานบ่แม่นเนาะ
แม่นเพราะว่า ชน ฮีตคองของชนเผ่านี่แม่นจะ
อืม
ผู้สาว ต้องออกเรือนเนาะ มันบ่คือกับฮีตคอง
ผู้ชายบ่เลี้ยงพ่อแม่น่ะ
แม่น
แม่
โอ
ผู้ชายจะเลี้ยง้พ่อแม่เดะมันบ่คือกับ
พี่น้องเอ้ย
คนลาวเนาะคนลาวนี่ผู้หญิงจะเลี้ยงพ่อแม่แต่ว่าพ่อบรูนี่จะเป็นผู้ชายเด้
แม่
คือแบบสมมุติว่าผู้บ่าวไทยหรือว่าหยังผู้บ่าวเพิ่นอยู่ต่างประเทศนี่บ่าวลาวนี่เพิ่นอยากมาแต่งแล้วเพิ่นอยากอยู่บ้านนี้ได้บ่
ทุกคนเนาะ
ก็อยู่ได้แต่ซื้อดินต่างหากอีก
อ๋ออยู่ดินต่างหากปลูกเรือนต่างหาก
บ่มีเนาะ
แม่น
อืม
บ่มีดินบันไดคือกันบ่
แม่นเรือนข้อยบ่มีดิน
ดินบ่หลายเนาะ
เออ
มีแต่ดินไร่ดินสวนพี่น้องก็อยู่ไกล โอ้แสดงว่าไผอยากมาอยู่นำน้องนี่แม่นต้องได้ มาหาดินอยู่ต่างหากเนาะแล้วก็ปลูกเรือนต่างหากพี่น้องเอ้ย
แม่น
ก็ถือว่าอยู่ได้อยู่เนาะพอได้ช่วยเวียกพ่อแม่อยู่พี่น้อง
แม่นถ้าเพิ่นอยากแต่งได้ซะเพิ่นอยากเอาเมือถ้าหากว่าเป็น FC ฝั่งไทยนะเพิ่นอยากแต่งแล้วเมือบ้านเพิ่นน่ะก็ไปบ่
ไป
ไปเนาะ
คันมักฮักกันแท้เนาะถูกใจกันไปได้เลยพี่น้อง
เออ มัน มันเป็นแบบฮีตคองประเพณีของชนเผ่าเนาะทุกคนเนาะผู้หญิงต้องได้ออกเรือนเนาะบ่ว่าจะ อยู่ไกลหรือว่าไกลก็ต้องได้ออกเรือนต้องได้ไปคือเก่าเนาะ
อืม
แม่น
ต้องจากพ่อแม่คือเก่าทุกคนเลยเนาะ
แบบลักษณะหลังจากเอาผัวแล้วแม่นต้องได้ไปอยู่เรือนต่างเนาะ
อืม
บ่ได้อยู่เรือนเก่าหรือว่าเรือนมูลพี่น้องเอ้ย
แม่นๆๆ
เป็นฮีตทางชนบทเฮา นะพี่น้องเอ้ยก็ถือว่าหลายเติบแล้วถามน้องน้องก็ว่ายังโสดเพราะว่าเพิ่นเป็นลูกสาวกกพ่อเฒ่าก็ถามหาลูกเขยตลอดเนาะน้องซิวเนาะ
แม่น
บ่ฮู้ว่ายามใดเพิ่นสิได้ออกเรือนหรือว่าแต่งงาน ก็ถือว่าค่าดองก็บ่ได้แพงเพิ่นว่า เท่าใด15ล้านเนาะ กับงัวตัวหนึ่งพี่น้องเอ้ยคันมักฮักแล้วก็
แม่น
มาแต่งมาขอโลดเนาะน้องซิวเนาะ
โดย
บ้านเพิ่นก็บ่ได้ไกลจากตัวเมืองถือว่าไปมาสะดวกสบาย ความฝันเพิ่นน่ะแม่นอยากได้อิหยังไม้แป้นบ่
แม่น
ไม้แป้นแอ้มเพื่อนพี่น้องเพราะว่าเพื่อนเก่าเพิ่นน่ะเอาสังกะสีแอ้มแล้วมันก็ร้อนแน่ ก็ย้านในเวลาลมแห้งๆก็ย้านสังกะสีแน่ อ้าวพี่น้องเอ้ยถ้าไผอยากซอยอยากเหลือน้องหรือว่า ถ้าพอน้องก็สามารถ ซอยได้เนาะบางคนเนาะ
แม่น
ซื้อไม้แป้นบ่หรือว่าซื้อเป็นฝาไม้อิหยังเขาเอิ้นน่ะ
งัดบ่
ฝาไม้อัดบ่ฝาอิหยัง ฝาไม้ตกข้าวสารไม้กระแตไม้เหี้ยนะพี่น้องเอ้ยก็ได้เนาะคันว่าบ่มีนี่ก็ดีกว่าสังกะสีอยู่พี่น้อง
ไม่เหี้ย ไม่กระแตะ แต่สิมันฮ้อน
คลิปนี้ก็สิปิดไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อขอบมุกขอบใจพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามรับชมให้กำลังใจอยู่ดีมีแฮงเบิดสุผู้สุคนมื้อหน้าสิไปเยี่ยมยาม เพื่อนน้องไปก็ได้เนาะ
ได้
พี่น้องเอ้ยบ๊ายบายในบัดนี้
พาผู้บ่าวไปนำ